นายกเศรษฐาเยือน 3 ประเทศอาเซียนและฮ่องกง กระชับความสัมพันธ์ ขยายความร่วมมือการลงทุน วันที่ 10 ตุลาคม 2566 นายกรัฐมนตรีจะเดินทางเยือนประเทศบรูไน เพื่อเข้าเฝ้าสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งบรูไนดารุสลัม ในฐานะที่ทรงเป็นผู้นำที่อาวุโสสูงสุดในอาเซียน เพื่อกระชับความสัมพันธ์ไทยและบรูไนให้ใกล้ชิดยิ่งขึ้นในทุกด้าน ส่วนวันที่ 11 ตุลาคม 2566 จะพบหารือกับนายกรัฐมนตรีมาเลเซีย เพื่อส่งเสริมความร่วมมือกับมาเลเซียให้ใกล้ชิดยิ่งขึ้น โดยเฉพาะการค้าการลงทุน ความมั่นคง การพัฒนาพื้นที่ชายแดนภาคใต้ของไทยและภาคเหนือของมาเลเซีย ซึ่งเป็นผลประโยชน์ร่วมกันของสองประเทศ และวันที่ 12 ตุลาคม 66 จะพบหารือกับนายกรัฐมนตรีสิงคโปร์ เพื่อส่งเสริมความร่วมมือทวิภาคีให้ใกล้ชิดยิ่งขึ้นในด้านต่างๆ และจะพบหารือกับภาคธุรกิจของสิงคโปร์ เพื่อส่งเสริมการลงทุนในประเทศไทยเพิ่ม ทั้งนี้สิงคโปร์เป็นคู่ค้าและนักลงทุนที่สำคัญของไทย เป็นผู้ลงทุนอันดับหนึ่งจากอาเซียนในไทยมากว่า 10 ปี และอันดับสองในโลก การเยือนทั้ง 3 ประเทศและหนึ่งเขตบริหารพิเศษของนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้ เป็นโอกาสที่จะผลักดันความร่วมมือต่างๆ ที่เป็นผลประโยชน์ร่วมกัน โดยเฉพาะความร่วมมือที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาเศรษฐกิจ และการยกระดับความกินดีอยู่ดีของประชาชนไทย